สาม ขั้นตอนง่ายๆนะครับในการเลือกใช้อินเวอร์เตอร์นะครับไปดูกันเลยครับ หลายๆท่านนะครับคงสงสัยนะครับว่ามีวิธีการเลือกซื้ออินเวอร์เตอร์ยังไงนะครับ จะเอาเกณฑ์ไหนเป็นตัวกำหนดนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับอินเวอร์เตอร์ TBE นะครับจะมีด้วยกัน สอง ประเภทนะครับ ประเภทที่เป็น Modify Sine Wave นะครับแล้วก็ประเภทที่เป็น Pure sine Wave นะครับสองประเภทนี้นะครับให้เราแยกประเภทกันก่อนนะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าประเภท basic พื้นฐานนะครับชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จคอมพิวเตอร์นะครับใช้กับหลอดไฟแสงสว่างนะครับ ก็เลือกเป็น Modify Sine Wave ได้นะครับ เพราะเจ้าตัวนี้นะครับคลื่นไฟฟ้าจะ ไม่ smooth นะครับจะเป็นคลื่นหยักๆนะครับ แล้วก็ประเภทที่สองนะครับเป็นประเภท Pure sine Wave นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ Pure sine Wave ก็จะเหมาะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภทนะครับ ทุกประเภทที่อยู่ในบ้านนะครับ รวมถึงเครื่องมือช่างเครื่องเชื่อมนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ เพราะเจ้ารุ่นนี้นะครับจะให้คลื่นไฟฟ้า ที่เป็นคลื่นเดียวกับไฟบ้านเลยนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับเป็นคลื่น Pure sine Wave นะครับ ข้อที่สองนะครับเราก็มาดูที่แหล่งจ่ายไฟนะครับ แหล่งจ่ายไฟก็คือแบตเตอรี่ของเรานั่นเองนะครับ แบตเตอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบตน้ำแบตลิเธียมนะครับหรือแบตเป็นเจลนะครับก็สามารถใช้ได้ โดยจะรับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ หรือจะชาร์จไฟจากไฟบ้านก็ได้นะครับ แบตของเรานะครับก็มาดูว่าเราใช้เป็นแบตประเภทไหนนะครับ เป็นระบบ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ หรือ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เราก็มาดูนะครับ แล้วก็ เราก็เลือกอินเวอร์เตอร์ให้ถูกประเภทนะครับ เพราะเจ้าตัว TBE นี้นะครับจะแยกระบบกันนะครับ สิบสอง โวลต์ก็คือต้องใช้เป็น สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็คือ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ก็เป็น สี่สิบแปด โวลต์ต้องแยกกันนะครับ ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเรามีแบตเตอรี่อยู่ หนึ่ง ลูกนะครับ แบตเตอรี่ หนึ่ง ลูกเนี่ยก็จะเป็น สิบสอง โวลต์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นแบตน้ำนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ สิบสอง โวลต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าแบต สอง ลูกนะครับ เราเอามาต่อเป็น อนุกรมกันนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์เราก็เลือกอินเวอร์เตอร์เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ สี่สิบแปด โวลต์ก็จะใช้แบตเตอรี่อย่างน้อย สี่ ลูกนะครับ เอามาต่อกันนะครับ ข้อที่ สาม จะเป็นการเลือกใช้ขนาดอินเวอร์เตอร์นะครับ เราก็มาคำนวณเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเรานะครับ ว่ากินไฟเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเรามีพัดลมทีวีตู้เย็นนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องมือช่างนะครับ บางครั้งเป็นพวกสว่านหินเจียใบตัดประเภทนี้นะครับ เราก็มาคำนวณว่าเราใช้ไฟประมาณเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเราใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ การเลือกใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ควรจะเผื่ออย่างน้อย สอง เท่าถึง สาม เท่านะครับ โดยเฉพาะถ้ามีประเภทมอเตอร์ เราควรจะเผื่ออย่างน้อย สาม เท่านะครับ เพื่อรองรับการกระชากนะครับ ช่วงที่สตาร์ทมอเตอร์นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้อินเวอร์เตอร์มาใช้งานที่ถูกประเภท แล้วก็ทำให้ยืดอายุ การใช้งานของอินเวอร์เตอร์ด้วย มาดูเทคนิควิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ เริ่มจากเจ้าตัว เครื่องนะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ การต่อไฟนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์เป็นระบบปิดนะครับ off grid ก็คือต้องต่อไฟจากแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ แล้วก็การต่อไฟก็คือแนะนำให้ใช้สายแดงดำที่มากับตัวเครื่องนะครับ ที่เราแถมให้นะครับ แดงก็คือบวกนะครับ ต่อให้ตรงสายนะครับ บวกเข้าบวกแล้วก็ลบเข้าลบนะครับ สีดำนี้นะครับ ต่อให้ตรงนะครับ เพื่อป้องกันการช็อตนะครับ ข้อที่สองนะครับในการใช้งานนะครับ เราไม่ควรใช้งานทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าจะทำให้เครื่องเสื่อมสภาพง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับเราแนะนำให้ใช้งานแล้วควรจะพักเครื่องครับอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือไม่ก็ใช้ช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนพัก หรือบางคนใช้ช่วงกลางคืนกลางวันก็พักเครื่อง หรืออาจจะเอามาใช้กับเครื่องมือช่างชั่วโมง สอง ชั่วโมงอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็พัดลมของเจ้าตัวนี้นะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อเครื่องร้อนนะครับ เวลาทำงานนะครับ พัดลมจะเป่าแรงนะครับ เพื่อระบายความร้อน แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ ลูกค้าที่จะเจอก็คือ กรณีเครื่องร้องนะครับ เครื่องร้องจะร้องปี๊บยาวๆนะครับ เกิดจากนะครับเครื่องมีระบบ Protect นะครับ มี Protection นะครับ นั่นก็คือถ้าโวลต์ตกหรือว่าโวลต์เกินนะครับ เครื่องก็จะร้องนะครับ แล้วก็ไฟแดงก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นไฟ fault นะครับ เราก็ต้องมาปิดนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับ แล้วก็ให้ recheck ไปที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ เช็คไปที่ตัวโวลต์ของแบตเตอรี่เรานะครับ ว่ามีโวลต์ตกหรือโวลต์เกินไหมนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ให้ไปเช็คที่ตัว control chart นะครับ ว่า control chart นี้ตั้งเป็นโวลต์เกินมาหรือเปล่านะครับ เราก็ไปปรับที่ตัว control chart ก็จะช่วยได้นะครับ ในกรณีที่เครื่องร้องนะครับ ตัวนี้นะครับทางร้านของเรานะครับก็มีอินเวอร์เตอร์จำหน่ายนะครับ เป็นรุ่น Modify Sine Wave แล้วก็ Pure sine Wave นะครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพัน วัตต์ไล่ไปจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน วัตต์นะครับ ลูกค้าจะใช้ตัวไหนครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดและความต้องการของท่านได้เลยนะครับ ก็คำนวณวัตต์มานะครับ ดูแลโดยเจ้าของร้านนะครับ จำหน่ายอินเวอร์เตอร์มาแล้วมากกว่า หก ปีนะครับ มีปัญหาตรงไหนติดต่อเราได้เลยนะครับ และฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ